สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปปลูกหอมแดงอีกแปลงนะคะ จะพาทุกคนไปปลูกหอมแดงค่ะ ก่อนที่จะปลูกหอมแดงยายจะพาไปดูแปลงที่ยายปลูกก่อนเพื่อนเลยนะคะ นี่ก็คือหอมแปลงที่เราปลูกก่อนนะคะ เริ่มแตกกอใหญ่แล้วนะคะ แปลงนี้ยายเอาขี้หมูมาผสมดินปลูกนะคะ ถ้าอยากให้เขาแตกกอดีแล้วก็หมั่นมะลิใบออกนะคะ ใบข้างล่างของเขาค่ะ ปล่อยทิ้งไว้เขาก็จะ เหลืองนะคะ ใบข้างล่างเหลืองแล้วก็เน่า แล้วก็เปื่อยเน่านะคะ แล้วก็ หมั่นมะลิออกค่ะ นี่รีบใบแบบนี้นะคะ ใบข้างล่างอย่างนี้นะคะ รีออก ใบแบบนี้ด้วยค่ะ ใบข้างล่างสุด แล้วก็เขาก็จะแตก ดีมาก ใบก็จะแข็งแรง ส่วนใบที่เราลีแล้วก็ไปทำกับข้าวได้เลยนะคะ งามมากๆเลยค่ะ นี่หอมแดงนะคะ หอมแดง ยายเอาหัวเขามาปลูกค่ะ ซื้อมาจากตลาดนะคะ ยายจะพาไปดูแปลงที่สองนะคะ ส่วนแปลงนี้ยายก็ผสมดินหมักดินไว้นะคะ ดินแปลงนี้ยายจะปลูกผักสลัดนะคะ มาดูหอมแปลงที่2กันค่ะ อันนี้ก็เริ่มงามแล้วนะคะ ยายก็ได้โรยเมล็ดผักกวางตุ้งไว้ด้วยค่ะ เผื่อเขาโตเราก็จะได้เก็บไปทำกับข้าวนะคะ นี่แปลงที่2ค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนมาปลูกแปลงที่3นะคะ ปลูกไว้เรื่อยๆค่ะ หอมนี้เราใช้บ่อยมากนะคะ ในครัวเรือน จะทำอะไรก็ใช้หอมต้นหอมนะคะ อันนี้ยังไม่ได้รีบใบนะคะ เขายังเล็กอยู่ ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเราต้องเอาปุ๋ยหมักมาโรยๆ ไปค่ะ ไปผสมดิน อันนี้แปลงที่2นี้ยายไม่ได้ใส่ขี้หมูนะคะ ยายใส่ขี้วัวค่ะ ขี้หมูยายหมด ไปค่ะ เราไปผสมดินปลูกแปลงที่3กันนะคะ ส่วนแปลงที่3นี้ยายก็จะใช้ปุ๋ยคอกขี้วัวนะคะ ผสมกับดินปลูกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราค่อยเอาหัวหอมมาปลูกนะคะ เราก็จะเทขี้วัวลงไปผสมกับดินนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าขี้วัวกับดินให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำก่อนปลูกหอมนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ อันนี้ก็คือหอมแดงนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดตัดจุกของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ลงมือปลูกเลยค่ะ เอานิ้วแทงลงไปแล้วก็ เอาหัวหอม ปัก ลงหลุม ให้เขาโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องทำลึกนะคะ นี่เราจะปักลงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ดินของเราร่วนซุยดีแล้วเราก็ แทงลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ หอมแล้วก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่ยายจะเอาแกลบ โรยหอมของเรานะคะ ยายจะหยอดเมล็ดผักชีค่ะ จะหยอดเมล็ดผักชีปนกับหอมแดงของเรานะคะ ยายจะหยอดเอาค่ะยายไม่หว่านนะคะ ยายก็จะ เขี่ยดินออกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเม็ด ผักชีของเราหยอดลงไป แล้วก็ปิด ดินไว้อย่างนี้นะคะ จะให้เขาเกิดเป็นกอค่ะ หลุมละ3เมล็ด4เมล็ดนะคะ แล้วแต่จะหยิบได้ ไม่ จำกัดเมล็ดหรอก หลุมนี้3เมล็ดนะคะ แล้วก็ปิด เมล็ดเขาไว้นะคะ หยอดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะ หมดแปลงเลยนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะเอาแกลบโรยทับอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวขอตัวหยอดเมล็ดผักชีก่อนนะคะ ยายก็ได้หยอดเมล็ดผักชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ยายก็จะ เอาแกลบโรยเลยนะคะ ยายก็จะเอาแกลบโรยเลยค่ะ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะรดน้ำตามอีกทีนึงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ